สวัสดีครับ ผมแชมป์ Asia powdercoat and Custom Paint ปีที่แล้วในงาน Motor Expo สองพันสิบห้า ผมได้จองรถ Royal Enfield รุ่น Classic Chrome สีดำ ห้าร้อย ซีซี ในราคาประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท แต่ปัจจุบันนี้ทางตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยได้ลดราคาลงจากราคาเดิมทุกรุ่นอีก สองหมื่น บาท โชว์รูมจะอยู่ที่ทองหล่อ ยี่สิบหก ท่านที่สนใจรถรุ่นนี้ แวะไปชมได้ในราคาใหม่ จากราคาในงาน Motor Expo เป็นงานเปิดตัวของรถรุ่นนี้นะครับ ลดลงอีก สองหมื่น บาท ประวัติความเป็นมาของ Royal Enfield เป็นรถสัญชาติอังกฤษ แต่ไปโตที่ประเทศอินเดีย แต่ปัจจุบันนี้บริษัท General เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย โชว์รูมอยู่ที่ทองหล่อ ยี่สิบหก นะครับ เพิ่งเปิดตัวในเดือนกุมภาของโชว์รูม Royal Enfield ในประเทศไทย รถเป็นรถสไตล์คลาสสิก ท่านใดที่ชอบรถสไตล์คลาสสิก ไม่ควรพลาดนะครับ สเปคของรถเครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ ความจุ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ยี่สิบเจ็ดจุดสอง แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบ แรงบิด สี่สิบเอ็ดจุดสาม ที่ สี่พัน รอบ คลัตช์แบบเปียก มัลติเพจ ระบบเกียร์ ห้า สปีด ระบบสตาร์ทอิเล็กทริกมือ และแบบสตาร์ทเท้า โช้คหน้าแบบ telescopic โช้คหลังแบบแก๊ส ปรับระดับได้ ห้า ระดับ ความสูงถึงเบาะ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลกรัม รวมน้ำมัน ความจุถังน้ำมัน สิบสี่จุดห้า ลิตร การหยุดรถของรถรุ่นนี้ ระบบเบรกชุดหน้าเป็นระบบดิสจานเดียว ชุดหลังเป็นระบบดัมเบรก เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อก บอกวัดความเร็ว ระยะทาง แต่ไม่มีบอกปริมาณน้ำมัน มีแต่เพียงไฟโชว์แค่น้ำมันหมด แล้วก็มีไฟเครื่องครับ แฮนด์จะมีทางด้านซ้ายก็มีเป็นไฟเลี้ยว ไฟสูง แต่ด้านขวาก็จะมีบอกสตาร์ทมือ แล้วก็ on off ตอนนี้ผมได้ลองขับรถอยู่ในอัตราเร่งไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการลากรอบแต่ละเกียร์มีอาการสั่นที่แฮนด์สะท้านไปถึงมือและกระจกมองหลัง แต่พอลากไปถึงเกียร์ห้า อาการสั่นนั้นนั้นในลดน้อยลง ในรวมถึงว่าระยะทางกับความเร็วที่ผมใช้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะทางที่ผมใช้วิ่งน้อยมาก เลยไม่รู้ว่าลากสุดในความเร็วของรถรุ่นนี้ จะมีอาการสั่นเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า คุ้มค่ากับการรอคอยไหม ผมว่าคุ้มค่ามากครับ กับรถสไตล์คลาสสิก เนื้องานอาจจะด้อยกว่ารถของอังกฤษอีกค่ายหนึ่ง และรถญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่ง กับราคาประมาณ สองแสน ผมว่าคุ้มค่าครับ ท่านใดที่ชอบรถสไตล์คลาสสิก ไม่ควรพลาดนะครับ